ขอเสียงกรี๊ดให้พี่ตูนครับ <laughs> ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน เชิญพี่ตูนเลยครับผมโอเคพี่ตูนครับผมการที่ทุกวันนี้ตูนต้องเป็นนักดนตรีเนี่ยหรือว่าอยู่กับแวดวงกลางคืนหรืออาจจะมีผ่านอะไรมาอย่างเงี้ยครับอยู่กับคนรอบข้างที่สูบบุหรี่ประสบการณ์ที่เคยเจอมามีประสบการณ์อะไรพอจะเล่าได้บ้างไหมฮะ
จริงๆคน รอบข้างผมนี่ก็สูบบุหรี่เยอะเนาะ ในผมว่าทุกๆวงการแหละมันก็ มีคนที่ สูบบุหรี่อยู่ เสมอแม้กระทั่งครอบครัวผมเอง
ครับ
ผมว่า หาแรงบันดาลใจให้เจอ
ครับ
หาเป้าหมายในชีวิตให้เจอว่าเราอยากจะ สำเร็จ เป้าหมายอะไรในชีวิต แล้วผมคิดว่า มัน เรื่องบุหรี่มันจะเป็นเรื่องเล็กมาก หาแรงบันดาลใจให้เจอ
ครับผมนะก็ลองหากันดูแล้วกันนะครับแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ผมว่าที่น่าจะทำได้เนี่ยอย่างที่พูดมาเมื่อกี้ที่ตูนพูดมาเป็นเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะรักที่จะร้องเพลงบุหรี่เกี่ยวกับความรักความห่วงใยยังไงฮะมันเกี่ยวกันด้วยไหมฮะ
ผมว่ามันเป็นการโชว์มันเป็นการแสดงออกซึ่ง ความรักที่เรามีต่อ คนใกล้ชิดของเราเองนะครับสมมุติเราสูบบุหรี่อย่างเงี้ย แล้ว เพื่อนเราไม่สูบหรือว่า พี่น้องเราไม่ได้สูบคุณแม่คุณพ่อเราไม่สูบ เราก็เลือกที่จะไม่สูบใกล้เขาผมว่ามันความรักมันเป็น หลายๆอย่างที่ทำให้เราทำอะไรที่ เหนือกำลังตัวเองได้เสมอถ้าเราเชื่อแล้วเรารักมันจริงๆสิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอและทำให้ผม ก้าวข้ามอะไรต่างๆที่ไม่ดีมาได้รวมถึงการสูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
สิ่งที่ผมยึดมั่นอยู่เสมอก็คือผมจะคิดถึงพ่อกับแม่
ครับผม
เราจะคิดว่า แม้แต่กระทั่งเงินที่เราหามาได้เรายังไม่สามารถหาได้เองเลยแล้วเราจะเอาเงินที่ได้จากพ่อแม่มาซื้อบุหรี่เพื่อทำลาย ตัวเราเองเหรออะไรเงี้ยเราจะคิดถึงเขาเสมอ ถ้าจะทำอะไรซึ่ง เลือกไม่ถูกว่าจะทำหรือไม่ทำลองคิดถึง พ่อกับแม่ไว้เยอะๆแล้วผมคิดว่า เรื่องหนักมันจะถูกผ่อนให้เป็นเบา เรื่องที่มัน เบามันอาจจะไม่มีมันเราจะทำให้มันดีขึ้นก็ได้
ครับผม
ครับ ก็ จริงๆการ เอาเข้าจริงๆการสูบบุหรี่เนี่ยมัน เขาบอกว่ามันทุกอย่างมันมีคุณและโทษใช่ไหมครับ แต่ผมบอกว่าการสูบบุหรี่มันไม่มีคุณเลยมันมีแต่โทษอย่างเดียวจริงๆนะ
อ่า อ่าฮะ
ก็ อยากจะฝากไว้ว่า ไม่ผิดหรอกที่สูบบุหรี่ มันเป็นการตัดสินใจของทุกคนอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเลือกเองได้เอง ชีวิตในตัวเองของตัวเองในแบบที่ตัวเองเลือกที่จะสูบบุหรี่ไม่มีใครห้ามและไม่มีใครเดือดร้อนด้วยแต่คนที่เดือดร้อนคือตัวของทุกคนเองสุขภาพของทุกคนเอง ซึ่งมันไม่ได้โชว์มันไม่ได้แสดงออกในวันนี้พรุ่งนี้หรอกครับ มันแสดงออก ในตอนที่ มันสายเสมอ ก็อยากฝากไว้ว่า ก็ เลือกเอาดีๆแล้วกัน เลือกกันเองชีวิตทุกคนเลือกได้อยู่แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตให้สนุกแล้วก็โชคดีทุกคนครับผม
ครับผมขอบคุณพี่ตูน บอดี้สแลมนะครับหรือว่าขอบคุณคุณอาทิวราคงมาลัยฮะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมว่า หาเป้าหมายในชีวิตให้เจอว่าเราอยากจะสำเร็จเป้าหมายอะไรในชีวิตแล้วผมคิดว่าเรื่องบุหรี่มันจะเป็นเรื่องเล็กมาก ความรักมันเป็นหลายๆอย่างที่ทำให้เราทำอะไรที่เหนือกำลังตัวเองได้เสมอถ้าเราเชื่อแล้วเรารักมันจริงๆ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน